สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอังคารที่ 12 กันยายนค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ ร่องมรสุมกำลังปานกลาง พาดผ่านตอนบนของภาคเหนือ และประเทศลาวตอนบนค่ะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ และก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ทางภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิจิตร น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน บริเวณจังหวัดระนอง และพังงาค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ รวมทั้งขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกและกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย วันนี้มีฝนฟ้าคะนองค่ะ 40% ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานีค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะคะ วันนี้70% ของพื้นที่ค่ะ ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันนะคะ วันที่ 12 ถึงวันที่ 14 กันยายนนะคะ ฝนในระยะนี้ค่ะ ก็ยังมีการกระจายต่อเนื่องนะคะ แต่ปริมาณฝนส่วนใหญ่ก็ยังเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง อาจมีฝนตกหนักบ้างบางแห่งค่ะ ด้านรับมรสุม และบริเวณประเทศไทยตอนบนใกล้ร่องมรสุมค่ะ โดยมรสุมช่วงนี้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นบ้างค่ะ ส่วนร่องมรสุมก็ยังมีการสวิงขึ้นลงนะคะ พาดผ่านภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน จึงทำให้ยังมีฝนเกิดขึ้นได้บริเวณภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนด้านรับมรสุมค่ะ และในช่วงวันที่ 15 ถึงวันที่ 17 กันยายน ร่องมรสุมจะเลื่อนกลับลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสาน ภาคกลางตอนบนค่ะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมภาคอีสาน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้น และก็มีฝนตกหนักอีกช่วงนะคะ ขอให้เตรียมรับมือและเฝ้าระวังฝนตกหนักค่ะ ในช่วงวันที่ 18 ถึงวันที่ 21 กันยายน ช่วงนี้ฝนน้อยลงบ้าง แต่ฝนก็เป็นลักษณะฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ ส่วนสถานการณ์ของพายุหมุนเขตร้อนในระยะนี้นะคะ ยังไม่มีสัญญาณการก่อตัวค่ะ แต่อาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นได้บ้าง แต่ยังไม่แรงถึงขั้นระดับพายุนะคะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย